รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โต๊ะแชร์มหาชน เกิดอุบัติเหตุตกเหวหวิดสิ้นชื่อ
มีความรู้สึกเหมือนเคยได้ยินมา
ว่า
เป็นพี่โอ๊ต
โอ้เป็นความลับที่ผมปกปิดมานานมากเลยนะ ผมก็มองเป็นบีมครับ
มองเป็นคุณบีม
อ้าวบีมล่ะ
ก็วันนั้นค่ายลูกเสือสามพรานที่ผมพลาดลงไป บีมคิดว่าอาจจะเป็นเชนนะครับ
เอานี่เราเฉลยได้เลยเหรอครับ
เฮ้ย ผมว่าเรามาเฉลยกันดีกว่าครับว่าความลับเกิดอุบัติเหตุตกเหวหวิดสิ้นชื่อ มันเป็นของซุปตาคนไหน หยุด ออกมาแล้ว
เงียบอยู่คนเดียวเลย
โอ้ยคุณเชน
ก็พูดไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วไง ก็เป็นผมเนี่ยแหละครับ
เขาบอกเป็นผมเลยเขาเล่น
แล้วไม่มีใครเชื่อไง
ไม่เชื่อ
มันเล่น reverse จริง reverse อีก
ยังไง
สับขาหลอก
คือต้องบอกก่อนว่าประสบการณ์การขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยอย่างแบบผมก็ขี่ไปทิเบตขี่ จากเชียงราย ไปทิเบตมาเราก็ผ่านเหวมาเยอะเหว 4,000 เมตร ที่ไม่มีอะไรข้างๆเลยแล้วเราต้องขี่เลนขวาเพราะบ้านเขาขี่เลนขวาใช่ไหมครับ เจอรถบรรทุกเบียดในถนนที่เท่ากับรถบรรทุกเป๊ะผมก็ต้องเอาตัวเนี่ยไปแนบอยู่กับหน้าผาเพื่อให้ตัวเองเนี่ยไม่ตกเหวอะไรเงี้ยมันก็เคยมาหมดแล้วแต่มันก็ไม่ได้ตก เพราะเรามีความระมัดระวังสูงมากในการขี่อะไรเงี้ยจนวันหนึ่งเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วไปขี่ ATV ขึ้นดอยหลวงเชียงดาว
ครับ
มันก็เป็นเส้นทางชาวบ้านแล้วเราก็ไม่ได้ขี่ ATV ทุกวัน
โค้งเคิงอะไรวิธี
มันไม่เหมือนเลยแต่ว่า
มันไม่เหมือนเลย
แต่ว่าด้วยความที่เราก็ไม่ได้ขี่เร็ว คือผมไม่ใช่คนบ้าระห่ำคือแบบทุกอย่างอยู่ใน control ที่เราสามารถ control ได้แต่วันนั้นน่ะผมก็ขี่ช้านะแล้วแฟนซ้อนแพรซ้อนอยู่ข้างหลังผมก็ขี่ไปเรื่อยๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเริ่มสนุกเริ่มข้างหน้าเริ่มเห็นดอยหลวงขึ้นมาเรื่อยๆนะ ไปเราก็คุยกันไปเรื่อยๆตลอดทางมันมีอยู่โค้งนึงที่เป็นโค้งขวา ผมก็โค้งไปเรื่อยๆอยู่ๆดินมันยวบ ดินด้านซ้ายอะแล้วพอดินมันยวบด้วยความที่เป็น ATV มันเป็น4ล้อไม่ใช่2ล้อมันดึงทั้งล้อเลยครับ มันดึงแล้วมันเหมือนมีคนมาดึงแฮนด์เราอะ แฮนด์เราพลิกอย่างนี้เลยมันกลับปั๊บแล้วมันก็พุ่งลงไปข้างล่าง ร่วงลงไปในเหวเลย
ลงเหวเลย
ลงไปแล้วครับลงไปแล้วแต่ว่ามันจะด้วยความที่มันเป็นป่าบ้านเราอ่ะมันจะมีต้นไม้ที่เหมือนต้นไผ่
เหมือนยาง
เท่านี้มันจะขึ้น ตัวผมก็ไปล็อกอยู่กับรถแล้วรถเนี่ยก็ลอยอยู่อย่างเงี้ย แล้วโดยล็อกไว้ที่ต้นไผ่แค่2ต้นที่ล็อก ATV ต้นนี้ไว้กับผมแล้วก็แพที่อยู่ข้างหลัง ตกลงไปน่าจะเกินเมตรอะครับประมาณเมตรกว่า แล้วตัวผมเนี่ยก็ไปดันกับคันเร่ง <coughs> ซึ่งมันก็ดัง
ตลอด
เชื่อแบบ ไม่ร้องไม่อะไรแต่ช็อกสุดเลยคือมันเงียบทุกอย่างมันเงียบ แล้วน้องชายผมขี่ตามมาเสียงร้องอ่ะคือเสียงรถน้องชายผมกับแฟนมันกรี๊ดแบบดังมากเพราะว่าพี่ชายหายไปในเหวเลยหายไปแบบมองไม่เห็นเลยนะข้างหน้าไม่เห็นรถไม่เห็นอะไรทั้งนั้นอะไรเงี้ยแล้วทีมเขาก็รีบวิ่งมาครับ ระหว่างที่ทีมกำลังช่วยแพรขึ้นไปเนี่ยตัวเราเนี่ยคือวินาทีนั้นมันทุกอย่างมันช้ามากเลยนะมันจะรู้สึกว่าโอเควะ แพรรอด แต่เราก็อาจจะตายเพราะว่าถ้าเราหลุดจากสองต้นนี้เนี่ยมันคือพุ่งลงไปแล้ว
แล้วลงไปอีกไกลไหมคือเอาจริง
มันมองไม่เห็นว่ามันไกลแค่ไหนพี่แต่ว่า
แสดงว่าไกล
มัน คือสูงมากอ่ะแล้ว ตัวเราก็ยังดันกับคันเร่งตลอดเวลา มันก็ยังแต่ด้วยความที่ล้อมันลอยรถทั้งคันมันลอยอยู่ มันก็เลยไม่ได้ไปแบบตะกุยกับอะไร
แต่มันล้อมันหมุนอย่างเงี้ย
มันหมุนของมันเองแต่ตัวเราก็ ผมก็จับต้นไม้อย่างเงี้ยแล้วตัวมันก็ดันเนี่ยแล้วมันก็ดัง
แล้วคันเร่งค้างใช่ไหม
ใช่เราก็แบบ คือใจตอนนั้นมันไม่สามารถอธิบายมันเป็นคำพูดได้เลยว่าใจตอนนั้นเรารู้สึกอะไร แล้วเขาก็ดึงเนี่ยดึงสองคนก็ดึงตัวแพรลอยขึ้นไปแล้วก็ขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ดึงผม ซึ่งตัวเราอะมือก็จะให้เขาจับก็ไม่ได้เพราะมือเราก็กลัวเราก็ล็อกอยู่กับต้นไม้อะไรเงี้ย หุน
เสียวเลยนะตอนนั้นนี่เหมือนมีโอกาสตายได้ทุกเมื่อนะ
ใช่คือนิดเดียวถ้าเราหลุดแล้วสมมุติเหมือนในหนังรถหลุดลงไปแต่ตัวเราเกาะไว้แต่ในความเป็นจริงแล้วรถมันก็เกี่ยวกับตัวเราอยู่ด้วย ถ้ารถมันลงไปรถมันดึงเราลงไปด้วยแน่นอน เกี่ยวคิด
แล้วตกลงรถ
คิดถึงวันนั้นยังแบบ
หลังจากกู้คนขึ้นมาหมดแล้วเขากู้รถได้ทันไหมครับ
ขึ้นมาได้ครับขึ้นมาได้ด้วยความที่ต้นไม้มันต้นไม้เขารากมันน่าจะยาวแล้วมันแข็งแรงมากใช่
ATV นี่ขับยากถ้าไม่เคยขับมาก่อนเนี่ยขนาด30ก็พลาดได้ พวกเกาะต่างๆในประเทศไทยเนี่ยมีต่างชาติเสียชีวิตทุกครั้งกับ ATV บางเกาะเดี๋ยวนี้เลิกห้ามใช้ละห้ามขี่
เพราะมันขี่ยากใช่ไหม
มันขี่ยากมันไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์แต่เราจะนึกว่าเหมือนมอเตอร์ไซค์เหมือนรถยนต์
ไม่มีความรู้สึกแม้แต่นิดเดียวเลยว่าจะดึงกลับมาทันอ่ะคือมันหักปึ้งแล้วก็ลงไปเลย
ผมเคยเจอเหมือนกันนะแบบนี้ไปกับแฟนนี่แหละครับไปแล้วก็ไปลงข้างทางขี่รถลงไปเนี่ยครับแล้วก็ช่วยผมขึ้นมาได้ก่อนแล้วก็เอารถขึ้นมาแต่ว่าไม่สามารถช่วยแฟนได้
ทำไมอ่ะ
ผมขอร้องเขาไว้ครับผมขอร้องเขาไว้ครับ
อ๋อ คืออยากจะช่วยแฟน
อย่าช่วยแฟน
ให้อยู่ตรงนั้นไป
ยาวขึ้นมายาวไม่ขึ้นมา
เอาจริงๆพี่ต้องฝากไว้นิดนึงเรื่องของความเร็วเพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ง่ายทุกครั้ง
สตินี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้ตั้งสตินะครับและพยายามหาความช่วยเหลือนะหรือจะช่วยเหลือตัวเองอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถทำได้ไปไหนมาไหนต้องระมัดระวังไม่อยู่ในความประมาทเป็นอันขาดครับ
โต๊ะแชร์มหาชน โต๊ะแชร์มหาชน แล้วก็มาถึงความลับสุดท้ายของซุปตาของเรานะครับเรื่องนี้ต้องขอบอกเลยนะครับว่า18 บวกเตรียมตัวให้ดีกับความลับนี้โดนหลอกสัมภาษณ์สุดท้ายคือ sex phone คุณคิดว่าใครโดน sex phone คุณโอ๊ตคิดว่าเป็นผู้หญิงป่ะผมว่าต้องเป็นผู้หญิงว่ะ
เหรอ แต่ผมมองเป็นคุณเอนะ
ใช่แต่ก็คิดว่าเป็นพี่เอ
ทำไมอ่ะ
เพราะเขาแบบว่าออกกำลังกายไง body เขาสวยเขา เล่นกงเล่นกล้ามแบบว่าอาจจะแบบว่า
เรากำลังคิดว่าไอ้โรคจิต
ผมว่าเป็นพี่แหม่มแล้วจากคำว่าเป็นไปได้เมื่อกี้ดูหลอก
ดูหลอกใช่ไหม fake มากเลยเป็นไปได้
ใช่เพราะเขาก็เป็นขวัญใจอยู่แล้วด้วยส่วนหนึ่งนะก็น่าจะเป็นเป้าหมายของใครหลายๆคนอยู่
โอเคโอเค คุณคิดว่าเป็นใคร
ผมว่าเป็นพี่โอ๊ตครับ
เฮ้ยสองคนเล็งกันเอง
คือตอนนี้เทรนด์ daddy กำลังมานะฮะ
เทรนด์ daddy
ใช่พี่วิลลี่ด้วยครับแบบเทรนด์เนี้ยวัยเนี้ย
เทรนด์ daddy เหรอ
ใช่ที่เคยโดนเนี่ยก็คือ ไม่ได้หลอก sex phone แต่ว่า ขอ sex phone เลย
ขอ sex phone
เคยเสียวไหม
เอานี่คุณเฉลยอีกแล้วเหรอ
อะไร
ยังไงวะเนี่ย
มันเป็นเรื่องของคุณป่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เฮ้ยเล่นใสด้วยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เอาสิ
ไม่เชื่ออีกแล้วอ่ะไม่เชื่ออีกแล้วอ่ะ
ผมว่าพี่โอ๊ตอ่ะ
คิดว่าเป็นคุณโอ๊ตครับ
เชนคิดว่าใคร
คุณเชน
เดายากมากเลยอันเนี้ยผมว่าไม่พี่โอ๊ตกับพี่เอเนี่ยแหละสักคนหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
คือจริงๆผมว่าเรื่องพวกนี้มันจะมีช่วงหนึ่งที่ทุกคนต้องเคยเจอนะแต่ว่ามันจะเจอในรูปแบบที่โทรมาแบบตั้งใจ sex phone เลยแต่อันเนี้ยโทรมาหลอกว่าสัมภาษณ์เหรอสัมภาษณ์ผมว่าพี่
มันหลอกว่าเป็นนักข่าวนะแบบ
ผมว่าพี่เอ
เขาก็เหมือนเขายอมรับอยู่ด้วยเนี่ย
แต่ว่าพี่เอเหมือนกัน
พี่เอเหมือนกัน
เพราะว่าหนึ่งนะพี่เอเสียงเพราะ พี่เอเสียงเขาจะนุ่มทุ้มสมมติว่าถ้า จินตนาการเอาว่าถ้าทำเสียงแบบเซ็กซี่อ่ะ จะน่าฟัง สมมตินะถ้าเป็นพี่บีมอ่ะโทรหาพี่บีมอย่างนี้นะบีมด่าแล้ว
เผ็ดพริกเหรอ
แน่นอน
นี่นะบีมด่าแล้วหรือถ้าเชน
เหรอมึงเผ็ดพริกเหรอ
มึงเผ็ดพริกเหรอ
ซีดจังเลย
เผ็ดพริกเหรอ
เพราะถ้าเป็นพี่แหม่มพี่แหม่มก็จัดเหมือนกันดูทรงแล้ว
จัดด่าเหมือนกัน
ปากก็ขอเท่าไหร่ก็ให้เท่านั้น
แหม่มคิดว่าใคร
คือตอนแรกอ่ะก่อนที่จ๊ะจ๋าจะเฉลยว่าเรื่องรถไฟเป็นของจ๊ะจ๋าหนูมองว่าอันนี้ต้องเป็นข้อจ๊ะจ๋าแน่นอนเหมือนหนูเคยได้ยินมาว่าชอบมีคนโทรมาแกล้งจ๊ะจ๋าเรื่องนี้แต่หนูก็ไม่เชื่อว่ามันจะซ้ำกัน
คิดเหมือนกันเลย
ไม่น่าเป็นสองเรื่องซ้อนเป็นของจ๊ะจ๋า
สองเรื่องซ้อนมันน่าจะเฉลี่ย
เป็นไปได้นะสองเรื่องเคยมีมาแล้วนะ
ทำให้เขาคิดมากเลยดูนี่ตอนนี้
ก็เคยมีมาแล้วนะ
หนูมั่นใจว่าเป็นจ้าจ๋าเลยอ่ะถ้างั้นถ้าสองเรื่องได้หนูว่า
พี่เขามองตาหนูกันแบบลึกมากเหมือนกันมองอย่างเงี้ย
บีมทายยังบีมทายยัง
บีมยังครับบีมคิดบีมมาอ่านข่าวอยู่แล้วนะฮะช่องหนึ่งแล้วก็บีมอ่านข่าวจ้าจ๋าบ่อยมากเลยเกี่ยวกับเรื่องการซูการฟ้องคนพวกนี้แต่ว่าผมคิดว่าเป็นพี่แหม่มครับ
อ้าว
โอ้ไม่คิดว่าจะออกซ้ำอ่ะ
ออกซ้ำ
ไม่คิดออกซ้ำใช่
แล้วดูพี่แหม่มก็ดูแบบมีพิรุธเรื่องบีมเมื่อกี้เชนทักบอกว่าเป็นไปได้
แต่ผมมองเป็นคุณเอนะ
อ๋อเป็นไปได้อ๋อเป็นไปได้
มือ
จริงเหรอพี่ดูมีพิรุธเหรอ
นิดนิดหรือมันอาจจะเป็นการแสดงมีชั้นเชิงที่แบบเราคิดไม่ถึงอีกคนนึง
เล่นพิรุธ
เชื่อไม่ได้สักคนเลยพูดจริง
คนที่แม่นจริงคือมหาชน
ลองไป
ส่วนใหญ่จะใกล้เคียงมากนะครับเราไปฟังความเห็นของเขาดีกว่าครับว่าเขาคิดว่าความลับนี้เป็นของซุปตาคนไหน
คุณบีมค่ะเพราะว่าผู้หญิงน่าจะเข้าหาเขาเยอะค่ะน่าจะแบบดึงดูดผู้หญิงได้
พี่ดีมพลังใบครับเขาเซ็กซี่พลังเขาเยอะครับ
พี่เทนครับเขาหล่อดีครับ
น่าจะเป็นคุณจ๊ะจ๋านะครับเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงแล้วก็เขาก็สวยครับ
จ๊ะจ๋าค่ะเพราะว่าเขาดูใสๆน่ารักน่ารักน่าจะโดนหลอก
คิดว่าน่าจะเป็นพี่จ๊ะจ๋าครับผมหน้าตาดีก็เลยมีโอกาสที่จะโดน
ก็พี่จ๊ะจ๋าเหมือนกันค่ะ
และจากการโหวตของมหาชน100 คน คิดว่าความลับนี้เป็นของ
คุณจ๊ะจ๋านั่นเองครับวงชนชาวไทยเชื่อว่าน่าจะเป็นคุณที่โดนนะฮะคุณรู้สึกไงครับภูมิใจ
เขารู้ได้ไงอ่ะ
อุ้ย
พี่งงมากเลยอ่ะ คือวันนั้นนะคะมันเป็นสำนักข่าวสำนักหนึ่ง
เฮ้ยนี่เฉลยเลยเหรอ
อ้าวเฉลยไม่ได้เหรอ
นี่สับขาหลอกกันแบบที่เรียกได้ว่าพวกเราเนี่ยนะอยู่หมู่บ้านเดียวกันไม่ได้เลยนะไว้ใจกันไม่ได้เลยทุกคนเลย
นี่สายแสดง
เป็นนักแสดงกันหมดเลย
นักแสดง
แต่ว่ามหาชนเนี่ยบอกให้จ้าจ๋า
มหาชนให้จ้าจ๋า
มาดูที่มหาชนจะถูกบ้างไหมมหาชนใกล้เคียงแต่ไม่ถูกหลายหนแล้วนะ
หลายหนหลายหนครับเรามาดูเลยฮะเฉลยกันดีกว่าครับความลับที่โดนหลอกสัมภาษณ์สุดท้ายคือเซ็กโฟน เป็นความลับของซุปตาคนไหน โต๊ะแชร์มหาชน โต๊ะแชร์มหาชน ความลับที่โดนหลอกสัมภาษณ์สุดท้ายคือเซ็กโฟน เป็นความลับของซุปตาคนไหน
ใครอะ
ผมเอง
โอ้ย
โคตรปั่นเลยอ่ะ
โอเค
ความจริงคืออะไร
โอ้ย
อะไรตกลงเป็นขนาดนั้น
บี้เหรอ
จริงครับเป็นครั้งหนึ่งที่ผมรู้สึกอับอายมากที่สุดในชีวิต
ทำไมอ่ะ
ก็จะมีโทรมาแล้วก็บอกว่าขอโทษนะครับคุณโอ๊ตผมเป็นนักข่าวจากแมกกาซีนนะครับ
เป็นผู้ชายด้วย
เป็นผู้ชายครับคือเสียงน่าเชื่อถือมากปักนี้ปักนี้นะครับอะไรอย่างเงี้ยพอดีคุณโอ๊ตได้รับการโหวตให้เป็น1 ใน 10ของคนที่แบบว่าชื่นชอบในเรื่องของออกแนวแบบเรดหน่อย
เป็นเรดหน่อย
เรดหน่อย
เซ็กซี่อะไรเงี้ย
เซ็กซี่แนวปักประมาณพวกนั้นนะครับผมอาจจะขอสัมภาษณ์หน่อยอาจจะขอล้วงลึกนิดนึงนะครับว่า รสนิยมของคุณโอ๊ตเป็นยังไงบ้างนะครับก็เริ่มตั้งแต่นะครับเครื่องแต่งกาย นะครับ <laughs> ตั้งแต่เครื่องแต่งกายก่อนว่าชอบใส่เสื้อผ้าแนวไหนนะครับแล้วก็เริ่มมาแบบว่าชอบกางเกงในแบบไหนสีอะไรนะครับแล้วก็เริ่มแบบว่าเวลาใช้สรรพนามในการเรียกอวัยวะต่างๆเนี่ยเรียกอวัยวะต่างๆเนี่ย ก็จะเรียกอะไรแบบไหนบ้าง
น่าโทรมาสัมภาษณ์ผมนะฮะเนี่ย
คือไอ้ผมก็เกรงใจนะเพราะว่าเขาบอกเขาเป็นนักข่าวเราก็บอกอ๋อเหรอครับเราก็บอกว่าได้ครับผมก็ตอบได้เท่าที่ตอบได้แล้วกันนะครับเขาก็ค่อยๆไล่มาค่อยๆเพิ่มอุณหภูมิขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงอวัยวะเพศเขาก็บอกว่าก็เริ่มตั้งแต่อัณฑะมาก่อนเลยครับคุณ
เรียกว่าอะไรเหรอ
คุณแบบว่าเรียกอัณฑะว่าอะไรแล้วแบบว่าของคุณเนี่ยมีทั้งหมดกี่ใบมีทั้งหมดกี่ใบ ประมาณ
สามขนาดนี้เลยเหรอ
มันมีบางคนมีหนึ่งใบไงบางคนมีหนึ่งใบ
แต่เสียงเขาโอเคมากเลยนะครับ
เขาเหมือนปกติ
ปกติมากครับเขาบอกอยู่แล้วว่าอาจจะมีคำถามแบบล่อแหลมหน่อยนะครับอะไรอย่างเงี้ยจริงใจไงคิดว่าเป็นแบบว่าผู้สื่อข่าวจริงอะไรเป็นนักข่าวจริงแล้วค่อยไล่มาเป็นขนนะเป็นตัวลำตัวลำเอ๊ะพอตัวลำนี่เสียงเริ่มแปลกๆเสียงเริ่มแปลกๆเสียงเริ่มแบบว่ากระเสามากขึ้น แล้วก็มาเริ่มเป็นหนังหุ้มเป็นหนังหุ้มปลายนะฮะพอเป็นหนังหุ้มปลายนี่เสียงเริ่มผิดปกติแล้วผมก็บอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะครับคุณเป็นนักข่าวจริงนะจริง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 เสียงก็เริ่มกระเสานะครับจนสุดท้าย
คุณจินตนาการว่านักข่าวคนนี้เขาทำอะไรยังไงอยู่
จนสุดท้ายผมว่าถามเขาบอกว่าพี่เดี๋ยวก่อนเนี่ยทำไมเสียงพี่แบบแปลกๆพี่อยู่ที่ไหนเนี่ยอ๋อพี่อยู่ออซีซั่นพี่อยู่ออซีซั่นคือกำแพงมาล้าวกำแพงมาล้าวเขาบอกว่าอย่างงี้เขาบอกกำแพงมาล้าวกำแพงมาล้าวเอาขออีกคำถามหนึ่งคำถามสุดท้ายนะคำถามหนึ่งเอาว่า แล้วไอ้ตรงหัว เรียกว่าอะไรผมบอก คืออะไรนะหัวเร็วๆหน่อยตอบเร็วๆหน่อยเรียกว่าอะไร
ด้วยมีเร่งด้วยมีเร่งด้วย
ผมก็เรียกว่าหัวไงไม่ใช่เรียกเต็มๆเลยเอาเต็มๆเลยตอบเร็วๆหน่อยเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วเร็วว่าก็เรียกหัว ครับ ผมก็ตอบอย่างงี้พอตอบอย่างงี้เสียงโทรศัพท์มา แล้วก็กดวางสายไปเลยผมก็งงเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับผมอะผมก็มาสายมาดู แล้วผมก็โทรกลับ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 ไปโทรไม่ติดปิดเครื่อง ผมว่าเอาแล้วโดนแล้วดูซิเนี่ยดูแบบแล้วผมก็เลยโทรไปหาปิยะ
ก้องปิยะ
ปิยะ เมื่อกี้ ถ้าทางกูจะโดน sex phone ว่ะ
ใช่พี่
มีนักข่าวอะไรเงี้ยแล้วก็โทรมาหาแล้วก็แบบเหมือนแบบมันเสร็จคาหูเลยอ่ะแบบอ๋อคาหูเลยสรรเสริญของปิยะ เด้งมาคำหนึ่ง อี โง่มึงโง่ นั่นแหละครับ
โดนไปซะแล้ว
โดนไปซะแล้วคาหูเลย
ดีไม่ปิยะบอกว่ากูเป็นคนโทรเอง
คือ
ไม่แต่ผมบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นมา 20 ปีแล้ว
สมัย
20 ปีที่แล้วนานแล้วคนอื่นมีไหมมีประสบการณ์แบบนี้ไหมพวกคุณมีไหม
เคยครับนานแล้วครับแล้วก็ส่วนใหญ่ตอนหลังๆมันพัฒนาไปเป็นวิดีโอคอลแล้ว เราก็ต้องคอยกดตัดกดตัดแล้วก็ไปนั่งบล็อกอะไรอย่างเงี้ยเอา
โอ้คือวิดีโอคอลเลยอยากเห็นหน้าอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ผมเคยลองดูวางโทรศัพท์ไว้เงี้ยแล้วก็อยากรู้ว่ากดรับของมันก็คือแหงนขึ้นกำแพงเหมือนเรานั่นแหละ มันกะว่าเราพลาดไง คือถ้าเราพลาดปั๊บพวกนี้ผมมั่นใจเลยว่ามันก็แคป
อยู่แล้ว
แคปแน่นอนอะไรเงี้ย
ของผู้หญิงอ่ะเจอบ้างไหมของ
หนูจะเจอเวลาสมัยก่อนเวลาไปรับโทรศัพท์บริจาค งานรับแบบบริจาค
อ๋ออันนั้นเร็วมากสมัยนั้นมีอยู่พัก
เจอบ่อย
แล้ว
ชิน
โทรเข้ามาบ่อยมากแล้วพอเป็นผู้ชายรับมันวางหูแล้วก็โทรอีกเรื่อยๆเหมือนเป็นผู้หญิง
ซีทุยเลยค่ะ
โอ้เขาทำเสียงมาเลย
ใช่
ของจ้าจ๋ายไม่เคยเจอ
เจอค่ะ
เจอเป็นไง
เจอบ่อยก็โทรมาแล้วก็ส่งเสียงแบบนี้
โอ้
ก็บล็อกค่ะ
บล็อกเลยใช่ไหม
แต่ที่ของจ๋าไม่เท่าไหร่นะของพี่จิ๊บ direct IG มาหาพี่จิ๊บ แล้วก็ส่งมา ของผมสวยสวยไหมครับพี่ ส่งให้พี่จิ๊บ
ผู้ชายใช่ไหม
ผู้ชายส่งของตัวเองมา
มีเยอะ เอาออกไปเลยไอ้ผู้ชายเนี่ยส่งมาเยอะมากรูปเอาไว้ว่าเพศมาเลย
ของตัวเองของมันเหรอส่งมาให้เราดู
ใช่
เราก็ต้องบล็อก
ก็บล็อกสิจะไปเหลืออะไรล่ะ
อ้าวบล็อกทำไมพี่จิ๊บยัง save เก็บไว้อยู่
เดี๋ยวรบกวนส่งไลน์ให้พี่นีโน่คืนนี้ด้วย
แล้วบอกมันไม่ต้องส่งอะไรมาให้กูอีกแล้วพอแล้ว
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับวันนี้สนุกมากๆนะครับเรื่องราวที่เอามาแชร์กันเต็มๆจริงๆนะครับขอบคุณแขกเชิญทุกท่านจริงๆครับที่มาแชร์
สนุกมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสนุกมากๆนะครับ
เราพร้อมจะเปิดโต๊ะแชร์ทุกคนได้แชร์กันเต็มที่ในรายการ
โต๊ะแชร์มหาชนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนูอยากถามพี่ๆดาราค่ะว่ามูอะไรมูยังไงให้ได้ผล
พี่มดดำเงี้ยครับอยู่ดีเขาเดินมาชี้หน้าผมบอกไอ้ตูม มึงเป็นพญานาค
หนูเนี่ยเชื่อมาตลอดว่าตอนเด็กๆว่าหนูเนี่ยเป็นแม่มด
ลองของขอเงินกุมารจนได้งานค่าตัวเกือบครึ่งล้าน
น้องอิม
ใช่
เพราะว่าบางทีอ่ะเขาชอบพูดอะไรแบบหลุดออกมาแบบที่เขาไม่รู้ตัวนี่เป็นนะ
พี่กิ๊กกับพี่จ๊ะจ๋านี่แหละเพราะว่า
คุณเกียวยุรินไม่น่าจะเป็นคนที่เอาภาระมาเลี้ยงนะ
เขาไม่มีลูก
เขาไม่อยากมีเป็นตัวเป็นตนอยากมีเป็น
แบบที่มองไม่เห็นเลย
ใช่